ว้าวอ่ะลงไปอ่ะอ่ะอ่ะปากไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มอนถูกไหม เรื่องอ่ะ
ว้าว เออ
นั่งได้
มันต้องอ่านไฟฟ้าอธิบายยากวะอธิบายยังไงวะ
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนมากินข้าวเด้อ เห็นเห็นทุกคนนั่นแน่จ้า ตุ้มโฮมตอนแรกจ้ามือเนี่ย ตุ่มเยอะ มีไก่นะจ้ะ
อ่ะแจ็คกี้สวัสดีพี่น้องหน่อยแจ็คกี้ แจ็คกี้สวัสดีพี่น้องหน่อยแจ็คกี้ เออ
มาเด้อจ้ามาเด้อตุ้มโฮมกันกินหลายอันหลายอย่างหลายแนวจ้า
รับประทาน
ว้าวอ่ะลงไปอ่ะอ่ะอ่ะปากไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มอนถูกไหม เรื่องอ่ะ
ว้าว เออ
ยายยังไม่ได้กิน
จอห์นอ่าวันระวังแปลว่าอะไรนะบอลระวังอะไรนะ
Be careful
ฮะ Be careful head อ่าเบนิสลา Be careful head
Head.
เอ่อเดี๋ยวเบนิสลาจะ eating head อ่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดต
เอาเอาเอาไก่ให้เราอีกอ่ะ chicken นี่
Very nice. Yeah.
บ่าวล่ะ
ว่า
Enjoy that.
น้ำอ่ะโอเค water
Very nice enjoy you welcome เลยมาจากอะไร
เรากินผักน
มีความสุขหลายแล้วว่ะ
ำใส่ไหมผม
เออน้ำก็นัว
เมื่อกี้ใส่ไปหน่อย
อันนี้น้ำน้ำซุปก็ให้มาเดี๋ยว
น้ำซุป
เดี๋ยวแม่ไปเอาเดี๋ยวแม่ไปเอาลูกแล้วก็ไป
ปรุงซอสมา
เพิ่ม
นิดนึง
ต้องไปว่าของมันยังบอกอยู่
แต่ไปเนาะ
เขาบอกไม่ได้ยินเสียงแม่
ถ้าใจแข็งหน่อยนะถ้าหมดใจแข็งมันจะเป็นไง
เอาเงินมาปิดปากไว้ไม่ต้องกินข้าว แต่ลูกสาวพี่นางอยู่ซีแนวนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันกิน พอมันกินแล้วมันก็จะเศร้าห้องเอง
ใช่พี่น้องเอ้ย
ำโอ้
แม่ไปหรอก
นี่นี่หัว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้องกินได้อยู่ไหมลูก
ยุ่นเมื่อไหร่นะทอเพลงนั้น
เอาอะไรอีกบอกนะหอยในเจนะหอย
ท่านเอาหอยไหม
เป็นอย่างไรเฮ็ดงานมวน
โอ้ยายมาเดี๋ยวยายมาแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเห็นยายมาแล้วไปกินเนี่ยกรอบต่อ ยายมานั่นมาเถอะ
ไม่กินอะไรอยู่
ตอนขึ้นบ่
บอกเขาก็
เดี๋ยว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  ฟ้าเอิญยายมามา
บอกแถวนะ
เออบ้านเลี้ยงเขาก็เลี้ยงอย่างเดียวเลยห่างไงเนี่ย
ครับ
เอาจักหน้าที่เนี่ยคุณนาย
มันเลยขายของตลอด
ซิบระบะ
ยัง
ยังแล้วสองนาทีกว่าเนี่ย
ขายส่งนะ
แม่เอาสิกดเอา
ขายตรงราคาเป็นแพ็คชิ้นใหญ่บอก ขายเขาจะไปแกะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ชาบูน้องเคยขอกระไงใหญ่พี่น้องเออเออ
บ้านคนบ้าน
เมียก็เริ่มใหญ่ขึ้นซ้ำผัวละ
โอ้ยเบาตัวน้อยกว่าป้า
บางลูกข่อยตีในห้องกูจ้ะ
ป้าน่ะจะเท่า
อันนี้เอ้ยไพ่ข่อยเด้อจ้ะ
สวัสดีจ้า
อันลันซ้ายข่อยรอแบบอันอ้ายข่อยสวัสดีครับ อันร้านสาวข่อยจ้ะแนะนำตัวด้วยลูก
หนูยินนี่
สวัสดี
เด็กหญิงอะไรนะ
พรัตพร
แก้วตะขา
แท้แท้ๆขอแท้เบิงลูกชายข่อยคนนี้จ้า
พูดลูกชาย
ลูกชายก็คอย
พูดพูดนะ
บอกแล้วแม่มันได้ยินเสียงแม่เว้ยนะ
อานิสามีคอยค่ะสวัสดีครับ
มันได้ยินเสียงแม่
มันห่วงมันห่วง มันห่วง
Sorry บอลเก็บบอล
คือเวลาเพิ่นไปซื้อของในเมืองเพิ่นมาเอามันไปฝากไว้ในยายเพิ่นบอกติดอย่างกล่องติดไปติดสอง
ตักให้บอลให้บอล
เนี่ย
มันห่วง
ตัก คุณดาราส่องข่อยมาแล้วจ้ะทุกคน
มันห่วงมันห่วง
มาแม่มา
มาคุณยายมากินชาบู
ไปนั่งข้างไงลูกสาวคุณนะ
ล่างค่ะท็อฟฟี่ก็ได้เดี๋ยวตักให้
ตาได้เมื่อตาเมื่อไหร่ น้าลูกเขาไม่เลย
เอาน้ำไปลูก
ไปนั่งข้างไงนั่งอ่านแล้ว
ชิม
ไอ้กี้บ่กินบะล่างค่ะท็อฟฟี่
กิน
แก๊กแก๊กแก๊กออกไปยายจะนั่งอยู่แจ็คออกไปก่อนเร็ว
ชาบูจ้ะชาบูกัน
แล้วค่อยเติมอีกเอาผักบุ้งเติม
แม่บอกแจ็คออกนะยายมา
แจ๊ค
เอาไหม
บ่อิ่มครับ บ่อิ่มก็กินอีกแม่บ่อิ่มก็กินอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วว่าบ่อิ่มเนาะบ่อิ่มก็กินอีกแล้ว
แม่เขาไปเยอะแบบ
ลูกข่อยห้าวพี่น้องเอ้ย
เขาไปมันอ่ะ
เออได้แม่ให้หนูกินแม่ให้หนูกินลูกแม่ไม่ได้ว่า
เรา
แต่อีโตนลูกข่อยพี่น้อง
เราใจอ่อนลาย
ผักใส่ไหม
มันไห้เนี่ยไปเปิดประตูให้มันนะอ่านมันไห้นะฮัน
มันจริงไห้เห็นอย่าง
เดี๋ยวน้ำตามันย่อยนะอ่านเปิด
โอ้โห
ไปหาแม่มาบุ
อืม
มันย่านแจ็คมันย่านแจ็ค
โอ้ยเจ้าเจ้าสิไปประทุมบอกวันนี้เจ้าสิไปโคกนา
มันหัวบักแจ็คมันเห็นบักแจ็คไปอยู่ข้างนอกทางเขาเนี่ย
ไอ้
เป็นยังไง
ไม่หรอก
ปลั๊กไฟไม่นี่เอาไกลปลั๊กไฟ
แล้วท่านฝันดีเลย
เออ
ไปสบายไม่ฉันไปจอบรถอยู่เนี่ย
ระวังโดน
มาดูพาดเบาด้วยค่ะ
หลานไปห้องไปไปไป
มันเห็นบักแจ็คอยู่ข้างนอกได้มันมาห้องกับบักแจ็คมาอยู่เขาเบิ่งสายตา
แม่ประทับ เพื่อว่าพื้นไปล่ะ
มันต้องเบิ่งสายตามันดี
หาเรื่องไปบอกเลยกับฟัง
เนี่ยมันวน
บอกบอก
ใช่ปะ มินอย่าทำปล่อยน้องมิน
คุยไปคุยกันมาไป
มิน
แต่ซุมว่าบ่ได้ไป
จัดการเลยนึง
มันไม่กวนมันไม่กวนปล่อยมันลูกแจ็คถอย
ภาคที่ได้สักไหนหักเลยเดี๋ยวว่า
ปล่อยมันโลดมิ้น
เอาเลยจัดการเอง
ปล่อยมารู้
แจ็ค
กินแล้วก็
แล้วจะมาจัดการเอง
เอาอีกไหมข้าวนะ
เออ
ไปหนีบฮันนี่โอ้
หนูอิ่มหรือยังไอ้อิ่มอ่ะ
เจ๊ผักบุ้งเนาะเอาทำไม
อิ่มละ
อืม
บ้า
กินไหมลูก เอาอีกไหม ให้พ่อทำให้อีกชามหนึ่งลูกนะ
อย่ากัดสายไฟเลยเตี่ยเลย
เออกัดมันก่อน กัด
ครอบครัววุ่นวายพี่น้องเอ้ยบอกหนู
กัดอะไร ตาชาก็ปั้มไปอับหนึ่งแหละ
ลูกชายข่อยลูกชายโก๊กข่อยจ้ะ
ไปมัน
แต่คนรอๆได้ลูกชายหลานชายข่อยรอคือพอหลานชายข่อยก็ได้
อืมใช่
อันนี้ก็แถมมัน
ให้แต่มันขาวเลย
แถมมันเลยเนาะ
มากับสุดมัน <laughs> พี่บอล
ให้แต่มันขาวเลย
แล้วสิเจ้า
ฮะ
แล้วก็
กูเรียนดีสิแนวนี้แหละ
อะไรหูเปลี่ยนคือไม่ยาอีกละรุ่นนี้ พุ่นอีมิน
น้ำเดือดก่อนแป๊บนึง
อากี้กเอาอยู่บ่เบียร์
กินหมูนี่ก่อน
ไม่อยากให้เจ้ากินปานใดเลยบ่ถามเบียร์น้ำตาล
มันเป็นน้ำตาลเร็วนะเดี๋ยวน้ำตาลเร็วกว่าเรา
จะสิจะสิไปเหมือนโน่นเด็ก
พี่มนต์มันจะมีหมูสุก
นัดเบิ้ง
ต้องเอาหมูสุกก่อนแต่มันเดือดพอลงเพิ่ม
อันนี้ก็ห้างพีเด้อจากสุคน
มันไม่ใช่กุ้งสดมันเป็นกุ้งอันนั้นละ
กินกินกันจะพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่ทันข่าวจ้ะ
ทายแล้วจ้า
เรือเรือเรือตะพัก
อืมเลยแต่พัก
ทายแล้วจ้า
เรือตะพักเลยเพราะยังไม่ใส่หมู
ไม่ได้กินยัง
มันยังบ่เดือดรอมันเดือดก่อน
มันจะเอามัน
เออ
มันอยู่ข้างในก็ดีแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหมปอน
มันไม่ใช่กุ้งสดนะ เป็นกุ้งแบบว่ากุ้ง
แช่
กุ้งที่เขาลวกมาแล้ว
เกลือมัน
ลวกมาแล้ว
กระเทียมจะกิน
มาอันมะม่วงหาวมะนาวหูก็กิน กล้วยแห้งมาก
สมๆไม่ได้กินเขาไม่งงอยู่หมาพี่จะกินผลไม้
มันกินองุ่น
มันเป็นลิงเนาะสรุป
มะม่วงก็กิน
ต้องจอยมาเลยมันเป็นอัง
มันเป็นผสมลิงบ่แต่กินเบิด
นอนอยู่มันจะปั๊มกัดหูเขาอย่างเดียว
เออถ้านอนเล่นมันจะกัดหู
เลยทำไมนอนมันจะกัดหูกัดจมูกเลย
เออ
โดดกัดดังพู
อยู่บ้านหมูท็อปมา
โลดิครูแจ็ค
บ่นอน
ป้าที่ให้ตะพักให้ป้านะ
พักไม่ใช่หอยหอย
เอา
เห็นบอกหอยนะ
ไอ้แม่เขาไปกิน
หอยเอาหอยให้
มันอิ่มเนาะ
นิ่มเลย
เดี๋ยวเรายังไม่ย่อยเรายังไม่ย่อยเลย
แจ็คกี้ถอย
เออเดือดกันลงเลยได้หมูฝั่งมันสันคอฝั่งนี้ละสามชั้นเอาลงทั้งสอง
พี่มนต์กินกินได้หมดเนาะ
อืมได้ได้
พอแล้วด้วย
แหกน้ำมันออกจาก
ทุกอย่าง
แหกน้ำมันออก
อิ่มแล้วก็อยู่
มันเป็นยังไง
ก็จะหมูอยู่
หอยเชลล์จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวลวกให้พี่ปอน
ก็แมงพูนิวซีแลนด์ไปของเชียว
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ต้องเคยว่า
ย่ายปลาไม่ได้ไอ้บะซุต้มให้ในปลา
หมาบ่เคยอิ่ม
ไปพุนแจ็คมันเหม็นนี่
ดอรี่
กินได้ตลอดนะท็อปแม่บริกินแม่บริกินเลย
เอา
ท็อปกินจะมาอะไรในท็อปมาตัก
เลย
อิ่มมันก็ไปห่าว
ไหนๆจะทักไปสักถ้วย
เคยเห็นหรอ
ไผ่
มันอิ่มมันก็ไปห่าวออกกินต่อ
ไผ่
บ้านนี่แหละ
เออแมนตอนนั้นแมน
อหลี
ตอนสงกรานต์นะเนาะ
แม่นแม่นกินหลายๆ
กินได้ต่อย
นี่เนี่ยลูกอีกอย่างถ้วยนี่
แมนอยู่ตอนสงกรานต์ที่อันนั้นพากันกิน
มันไม่กินหลายๆมันยังไม่ห่าวมากินต่อ
เป็นจะสั่งเนาะ
พอแล้วเจ้า
มันเล็งมันเล็งแนวกินนะฮะไว้เล็งอย่างนั้นเบิ่งมือ
เอาน้ำใหม่มันรู้มันกินบ่
กินสิไปเหลือพี่สั่ง
น้ำใหม่นะ
ผักม่วงก็กินเอาเมื่อคืนเนี่ย
กินสุยหัก
แม่นบ่น้ำใหม่ก็กินเนี่ย
มึงมันหายน้ำตามันไหลออกมา
แม่มันคิดหลาย
โอ้ยหมาทุกตัวมันก็เป็นแบบนี้แหละ
มันห่วงบักแจ็คบักแจ็คได้เล่นทางนอก
ข้าวเหนียวก็กิน กินเบิดเยี่ยปากแลบ
แจ็คได้อยู่ข้างนอก
เออหูหลังโอ้เธอมันหาว
มันห่วง
แจ็คไม่อิ่มเหรอลูก
พอแจ็คทำไมได้อยู่ข้างนอกนะความคิดมันมันละห่วงมันเลยอยากออกมา
แม่ตะกิดแจ็คเหมือนพ่อหรอก
มันสลัดแบบนี้นะเออมันที่มันที่คิดสกิด
ผู้ใด
ชอบ
ถ้ามันหิวนะ
แบทนะมันขึ้นอยู่บ่ตอนชอบไปถอดกัน
ขึ้นซี
ขึ้นฮอลเล็กซี่
มันปลุกแต่ตีสี่ตีห้าเคาะประตูอยู่
แปลว่าได้เหรอ
มัน มันขึ้นเซตเป็นโหมดนั้นบ่ได้วะมันไปคีบรถคันอื่นก็ได้แม่นมันเสื่อมบ่ลูกแบบลองไปลองต้องมาลองเบิ่งก่อนมันเก่าแล้ว
พยามาแล้วนางข่างลูกชายโกกแล้วมีความสุขเลยจ้ะพี่น้องอืมยามา
เรามาแล้วอยากกินชาบูสักถ้วย
ถ้าเป็นมอไซค์นะคีบถ้าแบตบ่เสื่อมนะมันก็ติดเลย
ถ้วยร้านเช้าเนี่ย
ตอนนั้นมันของอ้วนของของท็อปนะแบตมันเสื่อมไงคีบแล้วมันไฟบ่ขึ้น
ยามา
ใช่ไหมท็อป
ชาร์จรอบก่อน
ยามาสวัสดีพี่น้องด้วย
ทำไมแบตเก่าท็อปยังไม่ซื้อนะมันเสื่อมใช่ไหมที่บอ
สวัสดีจ้า
อืม
กว่าชาร์จไม่เข้านะ
เออ
มันเสื่อมมาซะบ่เขา
เขาใส่ไปว่าของเขาบอก
สิบนิ้วงามๆมันนาน
มันก็ได้อยู่ดอกมั้งอันนี้
แฟนรักแฟนเพลง
พอได้อยู่
รอมก็ไม่ได้เลย
เออ
พอแล้ว
แล้วพี่โบก็ไม่เห็นแม่เพิ่น
ใคร
ก็อยู่ในเฮือนลุงเคนนะไปนั่นสิไปใส่
พอแล้ว
I run full นะ for you all
เศร้าฮอตแรงในเฮือนลุงเคนแรงมาก็นอนอยู่นี่นั่นสิไปใส่
จึงแยกสง่ามเอาซะเนาะ
โอเค thank you
อันนั้นกินอะไรอยู่สั่น
อืม
อืม ผัวเมีย
อาชีพ อาชีพเลยแต่เป็นอาชีพไป
นางฝ่า
นี่แหละ
เลยเก็บค่าตรง
มีกินเลย
มือนั่นก็เป็นเงินเลยไปหมดเลยตะกี้เราเอาโม่เรามาเล่นในห้องแล้วเก็บค่าตรง
ผู้ใดเจนี่
อย่างนี้
โบว่า
เป็นอาชีพไปเลย
เอา ฉันอ่านวิดีโอได้บ่
เอาโมเลี้ยงเขาฟังโมเลี้ยง
บะ
ภาษาอีสาน
หมูใส่กับมีคนอีสาน
เป็นยังดอกห้องโมแดงนั่น
เขาเล่นเลี้ยวมีแต่คนอีสานนะ
แมวหูหรือว่ามันเลียกินเนี่ยจานกิน
เอา
ใคร
ไผ่ล่ะ
ไป
นะมันขาบมันกินที่มันเลย
อืมกระดูกนะฮะกระดูกเด้อ
มันยำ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 